สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกับ helicopter นะครับผมนะรุ่น
วอกิล่า
เอ้ย <laughs> ใช่ที่ไหนครับ <laughs> แหมวอกิล่ามั่นใจเต็มร้อยเลยใช่ไหม
มันคือมันเด้งขึ้นมาในสมองไงก็เลยเล่น
โอ้โหวอกิล่า ตายแล้ว ก็เป็น
เอาใหม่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 
เอาใหม่เลยเหรอ
คัดคัด
คัด
อะไรเขา
โอเคมาดูกันนะครับผมก็ลำนี้ก็เป็นรุ่น uh1 นะครับผมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <laughs> ลิ้นมันแข็งๆนะต้องขออภัยด้วยนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมนะกับ uh1 นะครับผมไซส์450 ตัวนี้ก็พัฒนาอีกหนึ่งขั้นนะครับก็คือ ซ่อน GPS ไว้ใน body นะครับผมสุดยอดมาก เห็นไหมเอ่ยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่พัฒนานะครับ วาง gyro h1 เหมือนกันนะครับ มาเล่นยังไงนะครับผม อย่างนี้ก่อนนะครับสมมุตินะครับสมมุติ เปิดวิทยุแล้วมันร้องแบบนี้นะครับ ดันขึ้น ตัวนี้ครับเอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น คันเร่งต่ำสุด นะครับจะเป็นรูป เครื่องบินจะเป็นรูปเครื่องบินนะครับ โลโก้รูปเครื่องบิน นะครับ ทีนี้ เอาดันขึ้นหมดแล้วเนาะ ดันขึ้นหมดแล้วนะครับ
ดันขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ อ๋อ ตัวเนี้ยบิน auto
เรากับกินบอลแป๊บนึง มันเป็นอะไร มันไม่กลมอ่ะแป๊บนึง
ตัวนี้บิน auto เลข8นะครับ ยกเลิกนะครับแล้วก็ 3D GPS Home 3D GPS Home Return Home Stop Run Stop Run นะครับ ให้อยู่ Stop ให้อยู่ 3D ให้อยู่ Normal นะครับ ก็จะเล่น helicopter ตรงไหนก็เอาไปวางในตำแหน่งที่พร้อมจะเล่นนะครับ ลำนี้นะครับจะเล่นตรงไหนก็ไปวางตรงนั้นเลยนะครับเสียบปลั๊ก อย่าเพิ่งจับฮอครับรอสักครู่ รอให้ขยับแบบนี้นะครับ โอเคนะ พอขยับเสร็จแล้วผมขยับให้ดู จะเห็นไฟแสดงสถานะเห็นไหม
เอ้นั่นมันบัง
อะไรวะอะไรบัง เนี่ยเหรอเห็นยัง
ไม่เห็นหรอก เห็นแล้วนะ
สรุปเห็นไม่เห็น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม ก็สวิตช์ GPS เนี่ยครับให้มาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็รอขึ้นไฟเขียวตอนนี้เป็นส้มกระพริบนะครับ นะฮะเป็นส้มกระพริบ ประมาณไม่เกิน2นาทีนะครับก็จะเป็นไฟเขียวแบบนี้นะครับอันนี้ก็เมื่อสักครู่นี้ผมทดสอบไปแล้วบินไปแล้ว ประมาณนาที2นาทีนะครับผมบินไปแล้วนะบินเทสก่อนนะครับก่อนจะมารีวิวนะครับ เป็นไฟเขียวก็คือพร้อมที่จะบินนะครับเราก็ใส่ หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไฟสีเขียวหรือเปล่านะครับ นะ ถ้าไฟสีเขียวก็คือพร้อมบินนะครับผมนะไฟสีเขียวดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความ มั่นใจนะครับไฟเขียวแล้วเนาะ ก็คันเร่งอยู่ในโหมด GPS นะครับผม คันเร่งต่ำสุดโยกซ้าย4วินะครับ1 2 3 4นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็มาคำว่ารัน รอให้ใบพัดหมุนจนสุดเสียงก่อนนะครับ ค่อยเร่งขึ้นไป1ขีดนะครับ1ขีด ฟังครับ ถ่ายไปเลยเดี๋ยวอันนี้เอง เดี๋ยวไปตัดเอาเอง Stop โอเค แบตยังไม่หมดนะครับผมนะบินได้นาน นะครับ8 ถึง 10 นาทีได้ครับดึงปลั๊กออกครับประมาณ8นาทีครับ8-9 นาทีได้แน่นอน แล้วก็ปิด วิทยุครับ โอเคแบตไม่ร้อนเลย speed โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ UH1 สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ใช้ 450 ก็วางไจโร H1 เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะเรียบร้อยเลย เก็บไว้ข้างในสวยงามนะครับผมนะ ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะประกอบ อยากจะซ่อมนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 082-861-2081 ขอบคุณครับที่ใช้บริการสวัสดีครับ บ๊ายบาย